ชอบจัง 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 <laughs> อารมณ์ดีฝนตกอ่ะ อารมณ์ดีอะชิลูก ตาเอ๋ อืมร่าเริงอ้วนแล้วเนี่ย โอ้ย เริ่มอ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้ว จุ๊บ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  ตาเอ๋ ลูกฉันเริ่มอ้วนตุ้ยละ เริ่มอ้วน เพราะจะอากาศจะเย็นละ เริ่มสะสมไขมันแล้ว ตอนอากาศร้อนใจเสียว่าลูกเป็นอะไรนะ นึกว่าลูกไม่สบายผอมลงผอมลง อุ้ย อากาศดี ไม่ร้อน ฝนตกฉ่ำเมฆคลุมภูเขาหมดเลยอ่ะ อุ้ย ไม่เห็นภูเขาเลยลูกวันนี้ ไม่เห็นภูเขาเลย ไม่เห็นภูเขาเลย ร่าเริงแมวร่าเริง ตะอี เอ้ยหล่นดิหล่นดิ อุ้ยหล่นสิ ชั้นสามค่ะ อยู่ชั้นสาม